เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอยู่กับเกมดูชื่อครับ นะครับวันนี้เราจะลองเป็นช่างตัดผมหรือช่างโกนหนวดอะไรก็ว่านี้เราจะมาเป็นช่างตัดผมวันนี้นะครับเราเป็นหมอเป็นไปแล้วนะครับรอบนี้เราก็มาเป็นช่างตัดผมหลายอาชีพอะกินมาได้หลายอย่างอะผมอะเป็นคนทุกที่นะมา continue ครับคนในเกมนะครับ new game 8 โมงถึงโอเคเปิดร้านแล้ว ลูกค้าคนนี้นะครับต้องการหนวดโอเค ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะรีบตัดนะครับแบบเดี๋ยวลูกค้าเยอะไง ตอนนี้เรายังเขาต้องโกนหนวดแบบที่แบบดูข้างๆรูปนี้ครับแบบ หนวดไม่ต้องเอาหมดครับไม่ต้องหมดนะฮะโอเคได้ครับ ระวังผมเขาแหว่ง นะครับเกมนี้นะครับมีหักเงินเราด้วยนะครับทำอะไรต้องทำแบบระวังนะครับ เกียงยังเอ่ยนั่นงาเสียบแล้ว5 เหรียญครับ โอเคหมดแล้วครับ โอเคเสร็จแล้วครับ เย้ ได้เงิน45ครับ45เหรียญลบ5เหรียญ ปลดล็อก ซื้ออะไรได้บ้างซื้อมีดโกนหนวดครับซื้อไป15เหรียญนะต้องเก็บเงินได้300เหรียญนะโอเค ลุยมาเรามีมีดโกนคนที่ต้องการหนวดที่เกลี้ยงอุ้ยโอ้โหพูดไปละ5เหรียญเราอย่ารีบครับมัวแต่คุยกับคนดูเห็นไหมฮะนะคนดูผิดอีกไอ้บ้าโอเคครับผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมต้องโกนหนวดให้เขาก่อนนะฮะ คุณลูกค้าครับเดี๋ยวโอเคคุณลูกค้าใจเย็นนะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปมีโกนนะฮะโกนหนวดอุ้ยโดนหูโดนหู ดูหูเลยตัดผมยังต้องมาเสียเงินให้ลูกค้าอีกครับต้อง10เหรียญแล้วเนี่ย10เหรียญก็340กว่าบาทแล้วนะ เงินไทยนะครับเงินไทยนะฮะ โอ้โห คุณลูกค้าเนี่ยโคตรเคี้ยวเลย มึงตัดฟรีไปเลยไหมครับ แหมขนาดนี้แล้วแบบ ไม่เสียเงินแล้วเนี่ย โอเคเกลี้ยงนะฮะโอเคเกลี้ยงครับคุณลูกค้า โอเค เย้ ว้าว เย้เต็ม โอ้โหเราโดนหักเงินไงครับแบบ ความเยี่ยมถือว่าเต็มหลอดครับพอให้เต็มหลอดถือว่าโอเคแล้วนะฮะ70เหรียญนะฮะถ้าเกรด B ไม่เป็นไรเราจะไม่มีเงินซื้อของไปเลยต่อต้องการหนวดเอ้าค่าหนวดอย่างนี้เหรอโอเคครับ โอเคครับคนนี้แบบง่ายๆครับขอชิวๆนะฮะเป็นหนวดธรรมดาฮะ โอเคได้ครับคนที่ถือว่าตัดสบายครับ เขาไม่เอาอะไรมากนะครับแต่เราต้องระวังหนวดเขาด้วยโอเคไม่เหมือนยิ่งตัดมันยิ่งขึ้นวะ โอเคครับโอเคยังใช้ความประนีประนอม ตรงนี้มันเริ่มกวนยากแล้วเนี่ย โอเค โอเคคุณลูกค้าเสร็จแล้วครับโอเคเสร็จครับ เต็มไหม เย้ yes ได้เงินเยอะแน่นอน yes เต็มหลอดหมดเว้ย เอาละครับเลเวล3แล้ว เกรด A ว่ะ เฮ้ยไอ้บ้าเขาไม่ต้องการเนียนไอ้โบ๊ท ผมพลาดแล้วครับท่านผู้ชม โดนหักเงินอีกแล้ว เขาไม่ต้องการเนียนครับ แต่ผมไปเนียนให้เขา นี่ครับ ประมาณนี้ฮะน่าจะได้แล้วครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวยิ่งตัดมันยิ่งหมด หนวดแพ้ครับ โอ้โห เราไม่ได้เรื่องอะฮะแบบ เราไปเอาอันอื่นตัดก่อนนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อย่าเสียใจครับ โคตรเสียใจไม่ใช่แต่ผมนี่โอเคได้แก้ตัวไม่ได้แก้ตัว โอเค จุดเมื่อกี้คือจุดตัดที่ยากที่สุดแล้วนะตั้งแต่ผมเล่นมา เอ้า ไม่เป็นไร โอเคไหมครับคุณลูกค้า ผมนี่โคตรจริงจังเกมมิ่งเลย <laughs> ได้แต้มเต็มถือว่าสุดยอด เยี่ย ความแม่นโอเค เยี่ยม อีกเดียว นั่นแหละ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเอาออกหมดนะครับ ได้เลยจ้า รู้สึกว่าหนวดเริ่มเปลี่ยนทรงแล้วครับ ได้เลยครับตรงนี้ออกนะครับโอเคครับ โอเคครับ โอเคนะฮะ โอเค คนอื่นเขาจะโกนข้างล่างปะวะผมว่าเขาน่าจะโกนนะโอเค ไม่รู้ว่าไม่เคยไว้หนวดเยอะขนาดนี้อยากไว้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่ามันเหมือนโจรนะครับ โอเคเราไม่ได้คนขาวไงเราไว้ไม่ได้ นะครับเราคนผิวคล้ำไง นะครับโอเคเสร็จ ลูกค้าคง happy นะครับ เหมือนเดะ เต็มหล่อซิมได้เอฟว่ะอะไรวะเนี่ย ลูกค้าแม่งแบบ โอ้ ช่วยแบบ นะช่วยให้เงินเยอะๆหน่อยนะครับจะเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ใหม่นะถ้าแบบไม่ให้เงินแม่งก็ได้แต่ทรงเดิมๆเข้าใจปะนะครับ อยากให้ตัดผมไปพึงพอใจก็ตังมาเยอะๆ โอเค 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 ต้องใช้มีดเล็กนะครับ ค่อยๆเกลี่ย เขาอยากได้ตรงข้างๆข้างๆว่างด้วย ข้างๆว่างครับ โอเค ไอคนนี้มันก็ไม่เคยพอใจสักรอบนะตัดสักกี่รอบแม่งก็ไม่เคยพอใจสักครั้งอ่ะ นี่อ่ะ มึงให้ A เถอะนะ F อีกแล้ว คือผมไม่เข้าใจคนนี้จริงๆเลยครับผมตัดไม่เคยจะปลดล็อกมาถึง หนวดนี้แล้วครับมาได้เวลาเปลี่ยนหนวด เฮียแย่เนี่ยหนวดอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย อย่างนี้เหรอ หนวดมันแหว่งไปแล้วอ่ะต้องไม่ต้องก่อนหน่อยลูกค้าไม่พอใจ โอเค โดนหักตังค์อีกแล้ว ทุกที โอเคหนวดที่พอใจไหมครับ ได้เอว่ะเขาพอใจว่ะ เอาละโบสมึงมีแววลุ่งเป็นช่างตัดผมแล้ว โอเคนะ โอเค โบสมีแววที่เป็นช่างตัดผมอ่ะโบสมีแววมีแววมีแวว มีดเล็กใช่ไหมเนี่ย ไม่ตัดแล้วครับตรงนี้พอ เพลงแม่งโคตรชิลอะครับบอกเลย โอ้ยพาไปตัดข้างบนทิ้งอีก นี่คือแบบหนวดแม่งเท่เนี่ยอยากไว้นะฮะ โอ้ no ขอโทษครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ได้ F เลยโอ้โหเกือบจะพอใจแล้วไอ้โบ๊ทเอ้ย นี่อ่ะหนวดที่มึงต้องการเลย นี่ครับหนวดที่เราต้องการและหนวดนี้ฮะ คือหนวดนี้มันไว้ขนาดนี้แบบ เขาคงจะห่วงหนวดกันน่าดูแบบส่วนมากแบบ คนที่เขาไว้หนวดเขาน่าจะห่วงหนวดนะครับแบบ หนวดถ้าหนวดแบบหนวดกูโดนโกนขึ้นไปอย่างเงี้ยกูแบบจะโมโหมากอะไรอย่างเงี้ย จริงบ้าจริงมากผมว่าน่าจะอย่างนี้น่าจะจริงแหละแบบ หนวดโดนแบบแม่งไว้มาโคตรนานอยู่ดีก็มาโดนตัดอะ แบบเพื่อนตัดนะเพื่อนมาตัดไม่ใช่ตัดผมแบบ แต่รู้สึกว่าช่างตัดผมส่วนมากหนวดเขาจะดูแลกันเองนะครับไอ้พวกหนวดผู้ชายไงฮะเขาจะดูแลกันเองส่วนมาก โอ้ย โอเค ผมมีปัญหาตรงนี้มากโอ้โหรู้ทักทีเถอะ โอเคเกลี้ยง ให้ผม A นะครับ ได้ C ว่ะเป็น เพราะอีหยังว่ะ เดี๋ยวนั้นเหลือ600ครับ โอเคเราใช้ที่โกนหนวดท้าย มาหนวดจิ้มหนวดจิ้ม ทำไมคนนี้ แม่งเอ้ยโกนให้หมดเลยแม่งทำผิดแล้วครับ เมื่อกี้เห็นเป็นหน่วยนี่ครับ สงเดี๋ยวเขาก็พอใจแหละเชื่อผมปะเดี๋ยวเขาก็ให้ A บวกแบบ อันนี้แบบลูกค้าเลยนะแบบ นั่นไงไม่ A บวกแล้วบดโอเค เห็นไหม B บวกว่ะ เหมือนเขาจะตัดให้เกลี้ยงอ่ะ ซื้อนี่ก่อนแล้วกันมันคืออะไรวะ โหหนวดมันไม่เท่ากันว่ะ คนนี้เขาหนวดไม่เท่ากันครับ โอเคหนวดข้างนี้เล็กข้างนี้เล็ก หนวดข้างนี้ยาวนะครับ โอเค สุดยอด กูโกนแม่งให้หมดเลย <laughs> ไม่ต้องไอ้แล้วหนวดหาย ได้เอเว้ย ไอ้บ้ามาลองใหม่ แม่งกูตัดตามใจมึงมึงไม่ให้เกียรติดีกูใช่ไหมกู ตัดถึงก็ได้ เออ นี่มึงเอาความยุติธรรมอยู่ไหนฮะนี่กูโกนให้หมดเลยเป็นหนุ่มหล่อไงไม่ต้องแบบดูดัน ผู้หญิงก็ไม่ชอบ น่าเอบวกว่าไม่คนนี้ มึงอีกคนนึงว่ากูโกนให้หมดเลย เกมมันต้องโกนหนวดเว้ย โกนให้หมด โกนให้หมดเป็นช่างตัดผมที่แบบสุดยอดมาก โกนให้หมด จำลอง เอวกว่าโอ้ยอย่างงี้ รวย เออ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 อืม อืมอืม เออเออเออ แม่งไม่สนใจละ เป็นแจ็คเก็ตผมที่แบบสุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ นี่โกนด้วย เสร็จ เอบวก <laughs> แต่เวลไม่ได้ยังรู้สึก คือหนวดมันอีกเยอะมากครับรู้สึกว่าหนวดนี่มีหลายทรงมากนะครับดูดิ โอเคนะครับก็ โอ้โหถือว่าหนุก หนุกมากเอาจริงโคตรหนุกเลย นะครับก็ อย่าลืมนะครับจบคลิปดีกว่านะครับถ้าอยากเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับก็ ติดตามคลิปใหม่ๆของผมได้ทุกวันนะครับผมนะฮะก็โบส Steep Family ผมเองนะครับวันหน้าเราจะมาเป็นอะไรนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกการติดตามสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับอ่านหมดนะครับ สำหรับทุกไลค์นะครับสำหรับทุก subscribe นะครับมีถึงทุกวันนี้ได้ก็เฉพาะคนดูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ